กุ้ยแสง ผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดในบรรดากุ้ยทุกธาตุแล้ว เพราะว่ามันเป็นตัว damage Nuker ที่สามารถช่วยตัวเองไม่ให้ตายได้ อีกทั้งมันยังเป็นธาตุแสงด้วย เลยสามารถลงเล่นได้ในหลากหลายสถานการณ์มาก ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ธาตุไหน แต่ก็โดนตีเข้าทุกธาตุด้วยเช่นกันนะ ประจวบเหมาะกับเกมกำลังปล่อยตัวนี้ลง Hall of Hero พอดีเลย ผมเลยถือโอกาสนี้นะครับ มารีวิวเจ้ากุ้ยแสงการแบบฉบับจัดเต็มกันเลย ลองดูประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าจะปั้นดีไหม หรือใช้เป็นอาหารให้ธาตุอื่น จะดีอะกุ้ยแสงนะครับ เป็นตัวละครสาย damage หน้าที่ของมันก็คือ ตีเป้าเดี่ยวใส่ monster อีกฝั่งให้ตายนะครับ <laughs> หน้าที่ก็คือเป็นตัว damage นั่นแหละนะแล้วส่วนค่า status นะครับก็ จะค่อนข้างเด่นที่ค่า speed นะครับ ค่า speed เยอะ แต่ว่าค่า HP กับ Defense เนี่ยกลางๆนะครับAttack ก็ เหมือนจะสูงนะ แต่ก็ถือว่ากลางๆ ในฐานะที่เป็นตัว damage Leader Skill ก็จะเป็น Attack นะครับ เพิ่ม Attack ให้ทุกที่ 25%กันเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้นะ ไม่ถึงกับแย่จนเกินไปนะ ในส่วนของสกิลนะครับ สกิลแรก Combat Knife โจมตีศัตรูตัวนึงนะครับ 2 ครั้งด้วยกัน หลังจากที่โจมตีเสร็จเนี่ย คุณก็จะได้ Attack Power มา 2 turn สกิลนี้ดีอยู่นะครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องมีตัว support ที่ buff ดาบให้คุณ คือตัวนี้มันสามารถ build buff ดาบให้ตัวเองใน turn เดียวเลย นะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากๆ ซึ่งมีให้ในกุ้ยทุกธาตุอยู่แล้วนะครับ สกิลที่ 2 Sharp Strike โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวเช่นกันนะครับ จะทำ continuous damage 2 turn จะทำ buff เกราะแตกให้กับอีกฝั่งด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าติด critical นะถ้าไม่ติดก็จะไม่ติดเกราะแตกนั่นเอง ในขณะเดียวกันมันจะได้รับ extra turn นะครับ ถ้าเกิดว่าสกิลนี้โจมตีอีกฝั่งแล้วเลือดอีกฝั่งลดเกิน 50%นั่นเอง สกิลที่ 3 นะครับ เป็น passive Born to Fight เวลาเราโจมตีเนี่ย เราจะได้เกราะ1 turn นะครับ ซึ่งความแรงของเกราะ ความหนาของเกราะนะครับ มันจะเท่ากับ damage ที่คุณทำไป นั่นก็คือถ้าเกิดคุณตีแรงเท่าไหร่เนี่ย เกราะคุณก็จะหนามากเท่านั้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ เพิ่ม crit rate ให้ 30%แล้วก็ damage เป็นไปตามอัตราส่วนของ shield ด้วย คุณไม่จำเป็นจะต้องทำ crit rate 100ก็ได้ ทำแค่ 70 ก็พอนะครับ เพราะว่าสกิล 3 เนี่ย มันได้ crit rate เพิ่มขึ้น 30%นั่นเอง แล้วก็ damage ก็เป็นเพิ่มตามอัตราส่วนของ shield ด้วยนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณไปกับบัสเตดหรือว่าจินตลาน้ำให้เพิ่ม shield ตัวนี้ก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับใน turn แรกอะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ combo กันดีมากเลย แล้วก็ Leader Skill ก็คือเพิ่ม Attack Power ให้กับทุกที่เลยนะครับ 25% ก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อย rune ที่แนะนำนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น Red Will อยู่ นะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการให้มัน damage แรงๆนะฮะ แล้วคุณสามารถใส่ Fatal ก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยผมแนะนำที่ rune ที่จะแนะนำก็คือจะเป็น Rest Fatal Extra Turn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น 2 เซตเนี่ยผมก็จะแนะนำ Will ไม่ก็โต้กลับนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณทำตามนี้ไม่ได้ คุณก็ใส่ rune มั่วไปเลยก็ได้นะครับ แต่ขอแค่ให้ status มันออกมาดี ตัวนี้เอาจริงๆแล้วมันเน้น status มากกว่า rune ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันต้องการที่จะต้องตีแรงๆใน turn แรกอะนะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดตีใน turn แรกแล้วเลือดอีกฝั่งต่ำกว่า 50% เราก็จะได้ extra turn ไงเพราะงั้นตัวนี้ status สำคัญมากๆ ที่จะต้องทำ damage ให้แรงๆนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ผมใช้งานอยู่ 3 แบบ 3 ที่ด้วยกันนั่นก็คือเป็น Guild War นะครับ หนอนสี RTA แต่ก็จะเป็น RTA ที่แบบ 4 ดาวนะRTA ปกติไม่ได้เนาะ Arena ก็ดูจะใช้ยาก เพราะว่ามันแบบตั้ง 4 ตัวแล้วเราตีเป้าเดี่ยวอะยากอยู่นะฮะ ลงฟาร์มก็ดูจะไร้บอยนะครับ ใช้ตัวอื่นดีกว่า อย่าง Guild War นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Guild War เนี่ยก็ถือว่าใช้ยากอยู่นะฮะไอ้เจ้ากุยแสงเนี่ยฮะคือผมลองเล่นมาหลายรูปแบบและทีมกันบ้านสมัยเนี้ย ส่วนมากแล้วอ่ะมันจะ ถ้าเกิดว่าไม่ speed จ๋าเราเล่นเอาเราก่อนแบบไพ่ไฟอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างทีมแบบเนี้ยไพ่ไฟเราจะชนะมันได้แบบดีที่สุดก็คือจะต้องเป็นทีมที่ออกก่อนเนาะซึ่งกุ้ยแสงก็ดูจะใช้ยากนะครับ ซึ่งทีมที่ออกก่อนที่ผมลองใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้นะครับนี่คือผมเล่น main เจ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเล่นยากใน Guild War เนาะเพราะว่ามันเร็วอย่างเดียวแต่มันบิวยากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นทีมนี้เนี่ยกุ้ยแสงก็จะต้อง damage speed สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า speed แบบนี้โดนคั่น turn ซึ่งตอนแรกผมก็มองว่าโดนคั่น turn ไม่เป็นไรหรอกเรามีวิวชิวๆนะครับแต่ก็พอมาลองใช้จริงแล้วเนี่ยติดปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่า มันอีกฝั่งมันเอาเรา easy มากๆเลยครับ คือเราถ้าเกิดจะเล่นทีมแบบนี้ผมว่าทำ rune ให้ไม่โดนแทรก turn จะดีที่สุดนะ แต่มันก็ทำยากไงฮะ <laughs> เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำเร็วเกินไปเราก็จะมี damage น้อย เราก็จะปิดอีกฝั่งไม่ได้ ซึ่งก็ชิบหายอยู่ดีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทีมที่ผมมองว่าใช้ดีกับกุ้ยแสงเนี่ยก็จะเป็น เปลี่ยนเจ้าตัวนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นด้วยกันได้ อย่างเช่นมอลลี่นะครับ ก็คือมอลลี่เนี่ยข้อดีของมันก็คือ passive glancing hit นะครับ เพราะงั้นโอกาสที่ทีมเราจะรอดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูง แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดอีกฝั่ง CC เรามาเนี่ยแล้วมันลำบากมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดเจออนุบิดไฟเนี่ยมัน ห้าม heal ได้นะครับเพราะงั้นไอตัวเนี้ย ไอเจ้ามอลลี่ก็ดูจะแบบมันก็มีดีบางเกมแต่บางเกมก็ไม่ดีนะครับผมก็เลยจะเล่นแบบสลับกันระหว่างเจ้ามอลลี่แล้วก็เจ้าผีน้อยน้ำนะครับทีมนี้ผมก็เลยมองว่าที่ผมลองเล่นมาทั้งหมดนะครับที่ลองมาทีมไม่ว่าจะเป็นทีม speed ก็ดีทีมตั้งรับก็ดีเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมเนี้ยจะดูเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะที่สุดแต่ทีมนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือแบบ ถ้าอีกฝั่งมัน extra turn เยอะๆเนี่ยเราก็จะตายนะครับเพราะว่ากุ้ยแสงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะช่วยตัวเองได้นะครับทำโล่แต่ว่าใน turn แรกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ออกเนี่ย ไอ้ passive เนี่ยมันก็จะไร้ค่าไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตีอีกฝั่งโล่ก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะฮะเนี่ยก็จะเป็นข้อเสียเนาะนี่ก็คือเป็นข้อดีข้อเสียทั้งหมดใน Guild Wars นะครับที่ผมมองเห็นว่ามันไม่ได้ดีที่สุดอะไรนะครับเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวทางเลือกถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเจ้ากุ้ยแสงเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆอีฟิตน้ำเลยนะครับเผลอๆแล้วเนี่ยอีฟิตน้ำมันจะดูแบบใช้งานง่ายกว่าด้วยซ้ำเนาะเพราะว่ามันมี buff อมตะ1 turn แล้วก็ตีไม่สนธาตุด้วยนะฮะ ไอ้กุ้ยแสงก็ไม่สนเหมือนกันด้วยว่า <laughs> แต่ว่ามัน buff อมตะมันสามารถมันใช้ดีกว่านะผมมองว่าเนาะแต่เอาเถอะเนาะกุ้ยแสงก็ถือว่าเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวทางเลือกที่อ่ะถ้าเกิดว่าอยากใช้ก็ลองใช้ดูเนาะซึ่ง Guild Wars เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาต่างหากนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมตีกิลไม่ได้ละตีไปหมดแล้วเนาะถ้าเกิดเจอบ้านที่มันใช้กุ้ยแสงตีดีเนี่ยเดี๋ยวจะลองมาตีให้ดูกันอีกทีนะครับต่อไปก็จะเป็นหนอนสีนะครับที่ผมจะใช้เนี่ยจะมี2สีด้วยกันก็คือสีแสงนะครับ <laughs> หนอนแสง กับหนอนมืดนั่นเองนะ นี่ปึ๊บก็ใช้กุ้ยแสงเช่นกันแต่คือมันก็เป็นตัว damage ที่พอๆกับตัวอื่นนะครับ damage เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย คือ damage มันก็พอๆกับตัวอื่นถ้าคุณจะปั้นมาใช้เฉพาะหนอนแสงกับหนอนมืดเนี่ย ก็ ผมก็มองว่าเฉยๆนะเพราะว่าใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเนี่ยใช้อีฟิตน้ำหรือว่าใช้ตัวอื่นเนี่ย damage ก็พอๆกันผมมองว่ามันไม่ได้แบบดีเวอร์วังอะไรจนแบบว่าเป็น best decision เป็นแบบตัวละครเทพที่สุดในหนอนสีก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวที่ตีแรง เพียงพอที่จะสามารถลงหนอนสีได้นั่นเองนะครับเนี่ยถ้าแสงผมก็ใช้ทั้งแสงทั้งมืดเลย ผมก็ยังใช้อยู่แต่ damage ผมก็ว่าเฉยๆไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ร้ายอะไรอยู่ในขั้นกลางๆที่คุณสามารถใช้ตัวอื่นแทนได้นั่นเองกุ้ยแสงเนี่ยมันสามารถแก้ทางแมวมืดได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็คือ skill ของกุ้ยแสงเนี่ยมันเดี๋ยวอยู่ไหนนะ ก็คือ skill ของกุ้ยแสงเนี่ย skill 2มันสามารถทำ continuous damage ให้ไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันตีเสร็จแล้วมันเสกเกราะไงทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันวิทเลือดให้ตัวเองคืนไม่ได้นั่นเองแล้วมันก็จะตายเมื่อเข้า turn นะฮะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้แก้ทางมันบ่อยมากๆนะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาไม่ค่อยตั้งกันบ้านด้วยแมวมืดกันแล้วผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ใช้ นะฮะ เรา extra turn ด้วย ก็ปกติอยู่แล้วเนี่ยครับ ซึ่ง extra turn ก็เป็น extra turn แบบปกตินะครับเพราะว่าอีกฝั่งมันเลือดต่ำกว่าครึ่งเพราะงั้นมันก็จะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแทบจะตลอดเวลาผมไม่เคยแพ้แบบกุ้ยแสงเวลาเล่นกับแมวมืดเลยนะซึ่งเป็นตัวแก้ทางที่ดีมากๆเลยอันนี้บอกว่าให้เผื่อแบบใครเล่น Guild Wars แล้วแบบตัวหมดไงแบบตัวระเบิดหรือว่าตัวโอนิมุชะที่ใช้แก้ทางตัวเนี้ยคุณเล่นไปหมดแล้วนะครับคุณก็สามารถเอากุ้ยแสงมาแก้ทางแมวมืดได้นั่นเองโดยสรุปยอมรับว่ากุ้ยแสงเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะฮะคือก็มันก็เป็นแค่ตัว damage nuker ตัวนึงเนาะที่สามารถแบบเล่นง่ายๆแบบมีตัว buff ดาบให้มันใน turn แรกแล้วก็เกราะแตกให้มันมันก็จะสามารถปิดชีพให้กับ monster อีกฝั่งตัวนึงเลยนะครับ และถึงแม้ว่าคุณจะตีมันไม่ตายแต่ถ้าเกิดตีเลือดเกินครึ่งเนี่ยคุณก็สามารถซ้ำมันจนตายได้อยู่ดีซึ่งมันเป็นตัว damage ที่เล่นง่ายๆอย่างที่ผมได้บอกไปไม่ใช่มันเป็นตัวละครที่เข้าใจง่ายอย่างที่ผมได้บอกไปแต่ว่ามันเล่นยากมากนะครับในยุคปัจจุบันคือ หลายๆตัวกันบ้านเนี่ยมักจะมี skill ที่แบบค่อนข้างขี้โกงอะนะคือคุณไม่สามารถที่จะเจาะเรียงตัวได้เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับกุ้ยแสงมันก็เป็นอีกตัวเลือกนึงนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยคือ damage แรงแถมได้ออก2รอบด้วยถ้าจังหวะดีๆหน่อยนะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณขาดตัวละครในการลงหนอนสีตัวละครนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจที่คุณจะสามารถปั้นมาใช้ได้นะครับก็จบกันไปกับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วจะสามารถยิ้มได้นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยผมอยากทำคลิปรีวิวแบบนี้อีกนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวไหนดีคุณพอมีไอเดียไหมฮะว่าแบบมีตัวไหนอยากให้รีวิวหรือเปล่าเอ่ยลองบอกกันหน่อยนะฮะไม่แน่นะครับว่าคุณจะได้เห็นในคลิปหน้าเลยก็เป็นได้